กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆทางช่อง Coins Channel นะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้เราก็มีนะครับเหรียญนะครับ10 บาทนะครับกาญจนาภิเษกนะครับหลายเหรียญเลยนะครับเหรียญนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆ FC นะครับซึ่งสภาพไม่สวยแบบนี้นะครับก็สามารถขายเราได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเพื่อนๆ FC นะครับเดี๋ยวฟังที่ผมจะอธิบายแล้วก็ฟังราคากับ ทางช่องเราละกันนะครับว่าเหรียญนี้นะครับมันจะมีมูลค่ามีราคาเท่าไหร่นะครับก็ติดตามรับชมในคลิปไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับรายละเอียดเนี่ยอาจจะไม่ต้องพูดกันมากนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเหรียญ10 บาทนะครับปี 2539 ในรูปแบบเหรียญวาระนะครับกาญจนาภิเษกนะครับนี่ ทำไมถึงเรียกว่ากาญจนาภิเษกเพราะว่าตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นตราสัญลักษณ์นะครับในพิธีกาญจนาภิเษกแล้วก็จะมีข้อความนะครับว่าฉลองสิริราชสมบัตินะครับครบ50 ปีกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับ โดยเหรียญปกติธรรมดาผลิตทั่วไปเนี่ยนี่อย่างที่ผม มีก็นะ มีเยอะกว่านี้อีกนะครับแต่นี่ก็เป็น คร่าวๆนะครับสำหรับการนำมาทำคลิปประกอบให้เพื่อนๆดูก็ ถ้าเหรียญปกติผลิตทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆ FC นะครับลองหมุนดูนะครับว่าหัวกับก้อยนะครับมันจะหันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับแบบนี้เลย แบบนี้เลยแต่ถ้าหันไปคนละทางนะครับราคาเล่นกันตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับแล้วแต่ว่าจะขายกันหรือเปล่านะครับอาจจะมีต่ำกว่านี้ก็มีนะครับแล้วแต่สภาพด้วยนะครับว่าเขาจะซื้อกันเท่าไหร่นะครับแบบนี้ ส่วนเหรียญที่ผมซื้อเนี่ยก็คือเหรียญปกตินี่แหละที่มันมีทั่วๆไปแต่ทำไมผมถึงซื้อนะครับ เพราะว่าเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกเนี่ยอย่างหลายๆท่านเนี่ยสามารถเก็บสะสมได้ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ ชอบเก็บสะสมนะครับส่วนราคาซื้อเนี่ยต่อเหรียญเนี่ยเนื่องจากเหรียญเนี่ยมันมีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับสภาพอย่างเงี้ย เล่นกันไม่เกิน15 บาทนะครับอยู่ที่ประมาณ 12-13 บาทเท่านั้นเองนะครับใครที่มีเยอะๆเนี่ยเราต้องการอยากขายนะครับสามารถ ติดต่อขายกับผมได้หรือว่าจะ เรียกว่า จะให้กับทางช่องเราเพื่อเป็นการ นะครับทำคลิปให้กับคนรุ่นหลังๆดูก็ได้นะครับอันนี้ก็ยินดีนะครับยินดีสะสมให้นะครับ ส่วนเหรียญ ที่ แปลกๆเนี่ยที่เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกเนี่ย รับซื้อหมดเลยนะครับราคาสูงแต่ถ้าเป็นเหรียญปกติเนี่ยที่หัวกับก้อยเนี่ยดูนะครับ ที่หัวกับก้อยเนี่ยหัน ไปทางเดียวกันแบบนี้ ส่งมาเลยมีเท่าไหร่ก็รับให้นะครับเหรียญละ12 บาทเท่านั้นเอง นะครับ แล้วแต่ว่าจะขายหรือไม่ขายนะครับเพราะว่าราคาเขาเล่นกันอยู่แค่เท่านี้จริงๆส่วนใครที่นะครับส่วนใครที่ไปเจอคนที่รับซื้อให้แพงๆเนี่ยก็ต้องระวังในส่วนของมิจฉาชีพด้วยแจ้งเตือนนะครับแทบทุกคลิปเลยนะครับว่า มีมิจฉาชีพนะครับทำใบรับประกันเหรียญนะครับก่อนซื้อขายนะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าการซื้อขายนะครับไม่มีการทำใบรับประกันนะครับ แบงค์หรือธนบัตร แบงค์หรือเหรียญแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าการขายของเนี่ยมีแต่จะได้เงินนะครับถ้าของตรงตามที่เรารับแล้วราคาตกลงกันได้เนี่ยอย่างพวกเหรียญกาญจนาภิเษกเนี่ยอย่างพวกเนี้ย ที่ผมประกาศรับซื้อเนี่ย เขา บางท่านเนี่ยไม่รับซื้อเลยนะครับผมรับซื้อให้เหรียญละ12 13 บาทเนี่ย ใครที่พอใจขายแล้วก็ต้องการจะขายในราคานี้ผมก็รับซื้อให้แต่ถ้าไม่ต้องการขายก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ เก็บไว้ได้นะครับแต่ราคาก็ไม่น่าจะเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้แล้วนะครับก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมหวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนะครับแล้วก็ได้ทราบราคาที่แท้จริงของเหรียญกาญจนาภิเษกแบบปกติกันด้วยนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ